รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับผมเท็ดดี้นะครับในรายการอดเปรี้ยวกินหวานนะครับรายการสำหรับสายหวานทุกคนนะฮะที่จะมีเมนูอร่อยๆมาฝากกันนะครับวันนี้นะครับผมขอนำเสนอเลยนะฮะก็คือเมนูนมขิงอบเชยนะครับ นมขิงอบเชยนะครับขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมขั้นตอนแรกนะครับนำหม้อขึ้นตั้งไฟนะครับ เอาละ จากนั้นครับนี่เลยนะฮะนมสดนะครับใส่ลงไปเลยครับ ไฟอ่อนๆนะครับเราแค่แบบให้เขาเดือดนิดๆเท่านั้นระหว่างนั้นนะครับอันนี้เป็นขิงนะครับก็บุบๆเขานิดนึงจะได้มีกลิ่นหอมๆยิ่งขึ้นนะฮะ อบเชยนะครับ สามอย่างนี้เข้ากันมากๆนะฮะนมขิงแล้วก็อบเชยโอเคนะครับคุณผู้ชมสังเกตนะอันนี้นมของเราเริ่มเดือดแล้วนะครับ นี่ จากนั้นนะครับเราก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปครับ คนให้เขาเข้ากันนิดนึงนะครับ คนจนตัวน้ำตาลนะฮะละลายจากนั้นก็ปิดไฟนะครับ ทิ้งไว้แบบนี้สักครู่หนึ่งจนเขาเย็นตัวลงนะครับ เอาละครับอันนี้นะครับก็คือนมที่เราต้มไว้เมื่อกี้นะฮะคุณผู้ชมน่ากินมาก แต่ความอร่อยของเราไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะนำนมตรงนี้นะฮะเทใส่ในถ้วยผสมก่อนนะครับ สีสันแล้วก็กลิ่นนะฮะดีมาก อันนี้ก็คือนมที่เราต้มไว้นะฮะจะมีความหวานนิดๆของตัวน้ำตาลทรายแดงมีกลิ่นหอมๆของขิงนะฮะแล้วก็อบเชยแต่ว่าผิวสัมผัสครับเราต้องการให้แบบตัวนมอันนี้มันนุ่มละมุนลิ้นนะฮะเราก็เลยจะปั่นตัวนมตัวนี้ให้เขามีอากาศเข้าไปลักษณะคล้ายๆกับเวลาเราทานแบบพวกกาแฟไนโตรนะมันก็จะมีแบบเหมือนเป็นความนุ่มๆเข้าไปอันนี้คล้ายๆกันฮะแต่ทำเองได้ที่บ้านนะอ่ะโอเค นี่ ค่อยๆปั่นนะครับ ลักษณะนี้เขาจะเป็นฟองแบบนี้นะฮะนี่ เพียงเท่านี้นะครับตัวนมของเราก็จะมีความนุ่มนะฮะเวลาทานปุ๊บเนี่ยเหมือนแบบละลายในปากเลยเอาละครับนมขิงอบเชยนะฮะอันนี้หลังจากที่เราปั่นเพื่อใส่อากาศเข้าไปนะฮะดูความเป็นฟูฟ่องของเขานะฮะอ่ะเทใส่แก้วเสิร์ฟได้เลยครับ โอ้โห เครื่องดื่มมีฟองครับ น่ากินมากๆ เอาละครับหลังจากเทนมใส่ลงไปในแก้วนะครับเราก็จะตกแต่งด้วยอบเชยป่นนิดนึงนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะหอมๆเลย ขิงแกะสลักนะครับจะได้ตกแต่งสวยงามด้วย เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมกับเมนูของเราในวันนี้นะครับนมขิงอบเชยครับเป็นนมร้อนๆนะฮะที่ได้กลิ่นหอมๆของขิงแล้วก็อบเชยนะครับที่สำคัญเลยนะครับเวลาทานเนี่ยจะมีความนุ่มของนมนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยเอานมไปปั่นนะครับจนเกิดฟองอากาศเข้าไปเวลาทานปุ๊บเนี่ยโอ้โหละมุนลิ้นสุดๆนะครับ และช่วงหน้านะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์มีอีกหนึ่งเมนูอร่อยๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับนั่นก็คือเมนูเค้กมะพร้าวอ่อนครับ
หอมมากและนุ่มละมุนจริงๆเค้กมะพร้าวอ่อน
อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีเมนูแพนเค้กหน้าหมีมาฝากกันค่ะ วิธีทำแพนเค้ก ใส่แป้งสาลีชนิดพิเศษตราโบหิมะ ผงฟู น้ำตาลทราย และเกลือป่นเสริมไอโอดีนลงในภาชนะ คนผสมให้เข้ากัน เติมไข่ไก่ กลิ่นวานิลาชนิดน้ำ นมสด และเนยสดชนิดเค็มละลาย คนผสมให้เข้ากันแล้วพักไว้ 15 นาที ตักใส่ขวดบีบ นำกระทะขึ้นตั้งไฟให้ร้อน ทาเนยสดชนิดเค็มให้ทั่ว บีบส่วนผสมเป็นรูปหมี วางไม้เค้กป๊อปลงบนตรงกลาง จี่ให้สุกทั้งสองด้าน แล้วพักให้เย็น จัดใส่ภาชนะรับประทานคู่กับน้ำผึ้ง พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูแพนเค้กหน้าหมี แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัวก็อร่อยกันได้แล้วล่ะค่ะ